สวัสดีครับพบกับจ่าบอยเจบีครับผมวันนี้พา ลูกชายนะครับ มามอบตัวนะครับมามอบตัว นี่การมอบตัวมันก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับแต่เป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะเรียกว่าน่าอายหรือไม่น่าอาย <laughs> ตังค์ไม่พอ เมื่อเช้าบอกว่าให้เอาตังค์มาให้ครบบอกครบครับครบครบครบเป็นไง ครบ ตังค์ขาดสิครับ ไม่พอต้องไปยืม ใครก็ไม่รู้ เป็นแม่ เป็นผู้ปกครองของเพื่อนลูกชายนะครับ ขาดดูเท่าไหร่ลูก
อยู่320
มันจริงมัน220 แต่มันขาดเป็น 320เพราะว่ามันมีค่ากิจกรรมค่าอะไรต่างหากนะครับค่า
เออ 300
นี่ดีนะที่ไปสมัครรอแล้วไม่เสียตังค์เพิ่มเนี่ย ตังค์ไม่มีเลย ผมเตรียมมาพอดีว่าเครื่อง ไม่ได้เอาเงินสดมาแค่ 3,000 นะครับแล้วในโรงเรียนเนี่ยไม่ได้โอนด้วยนะครับมันโอนไม่ได้ก็เลยเอาแล้วหาทางออกต้องไปยืม เด็กยืมแม่ผู้ปกครองคนข้างๆนะแกก็มองหน้าแกก็คงงงนะ <laughs> อะไรมัน เราก็ รีบ โทรให้ปุ้ย โอนตังให้ด่วนเลยโอนตังให้เขาแล้วบังเอิญเครื่องโอนตังผมมันก็อยู่ในรถอีกต่างหากพอดีมันชาร์จแบตอยู่ อ่ะเก็บไว้ ชาร์จแบตอยู่ก็เอาให้กันตรง ยอมอ่ะเอาความจริงมาคุยอ่ะพอดีผมตังมาไม่พอครับ บอกให้เอามาเผื่อมาเผื่อผมก็บอกแล้วว่ามันต้องเผื่อ มันไม่จบง่ายๆหรอกไอ้เรื่องให้ค่าเทอมเนี่ยเดี๋ยวมีค่านู่นนั่นนี่อีก ชายกำลังขึ้นม.4 ครับผม เอาแนะนำตัวหน่อย
นี่ครับไรเฟิลครับ
จะเป็นทหารพูด ตามมันชัดสิลูก เสียงดัง
ไรเฟิลครับ
อยู่ชั้นอะไร
อยู่ม.4ครับ
ห้อง
ห้อง4ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรห้องนี้
ญี่ปุ่นเรียนญี่ปุ่นกับอังกฤษครับ
พูดไทยให้มันรอดกันลูก เรียนญี่ปุ่นใช่ไหม ไม่น่าเห็นลูกชายดูแต่คลิปญี่ปุ่นครับผม ดูแต่คลิปญี่ปุ่นดูแต่หนังการ์ตูนญี่ปุ่น ที่โรงเรียน อะไรลูกชื่อเต็มโรงเรียนจำได้ไหมเนี่ยชื่อเต็มโรงเรียน
ทีปังกรวิทยาพัฒวีพัฒนาในพระราชูปถัมภ์
พัฒเฉยๆไม่ใช่เหรอทวีพัฒน์ ของทวีพัฒนา
ทวีพัฒนาพระวิทยาพัฒน์ไงทวีพัฒนา
ก็วิทยาพัฒน์ วิทยาพัฒน์ของทวีพัฒนา ก็เพิ่งจะได้ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อีกก้าวหนึ่งนะเพิ่งผ่านการเป็นนายมา เฮ้ยนายปีที่แล้วเนี่ยเหรอปีนี้ ปีนี้เท่าไหร่16
ปีนี้16เดือนหน้า16
เดือนหน้า16นะเดือนหน้าวันที่13ก็จะครบ16 ปี เรียนอยู่ เรียนระดอก็ผมก็อยากให้เรียนเหมือนกันครับจะได้มีวินัยเพิ่มขึ้นรับรองได้ ก่อนเป็นทหารในหนักกว่านี้อีก วินัยก็จะเพิ่มขึ้น โอ้เอามาเล่าสู่กันฟังครับผมมาว่าแล้วมันต้องมีเรื่องราวอะไรให้ถ่ายแน่ๆเลย <laughs> แม่เดี๋ยวโอนตังเคลียร์เข้าไปแล้วครับให้ปุ้ยเขาจัดการให้แล้วส่งเลขที่บัญชีไปให้ปุ้ยเครื่องโอนตังผมมันก็อยู่ในรถก็ใช้แท็บเล็ตขึ้นไป มันโอนตังไม่ได้ไม่มีแอป จะโอนตังให้คุณครูก็ ไม่ได้เห็นเขาจ่ายเงินสดกันเราจะไปโอนตังให้เขาไม่ได้ เขาก็ <coughs> รับเงินสดนะเนาะมีใบส่งใบเสร็จให้เรียบร้อย รวมใบเสร็จแล้วก็ได้ 3,000 กว่าใช่ไหมลูกค่าชุดอีกเรื่องของเรื่องอะถ้า ถึงเอามาก็ไม่พอเพราะว่าค่าเทอมมัน 2,920 ใช่ไหมลูก
เออ
2,920 ใช่ไหมค่าเทอม
2920
แล้วก็มาบอกพ่อว่า 2,600 โอเคเราก็ เตรียมมาแค่ 3,000 บอกว่ามันพอไหมถามเน้นย้ำมันพอไหม ผมก็พอบอกเอาเพิ่มเอามาเพิ่ม พอโอเค แล้วก็เลยมีตังค์ติดตัวแค่ ไม่กี่ตังค์100 เดียวของผมอ่ะในกระเป๋าผมไม่กดไม่ได้นะรีบมา เสร็จปุ๊บ มาถึงก็ไปซื้อชุดพละจ่ายเงินสดเลยไหมพละ
ยังไม่จ่าย
เอาแล้วมันหายไปไหนตังค์
อืม
จะไปซื้ออะไรมา
ก็ซื้อสมุด
ซื้อสมุดเท่าไหร่
สมุด200 220
220มันก็จะเหลืออยู่
นะ
2,680 เอ้ย 2,780ดิ แล้วซื้ออะไรอีก
สอง เอ้ยก็ซื้อ ค่าสมุดนะ
เออช่างมันเถอะเคลียร์ไปแล้วเอาไปเลย
ในกระเป๋า
ก็เอาไปซื้อสมุด ชุดพละที่เสียตังค์ไหมหรือมาจำชุดพละไอ้ชุด
เสื้อผ้าอะไร คือพละแค่วัดเฉย
วัดเฉยๆเดี๋ยวซื้อสมุด มันก็ ไม่พอแล้วแค่ค่าเทอมก็คิดว่ามัน 2,600 จริงๆแล้วไม่ใช่นะมัน 2,920 ค่าอะไรอีกเมื่อกี้220
ๆนะ
ค่าบำรุงค่าอะไรสักอย่างนี่แหละค่ากิจกรรมอะไรสักอย่าง220 บาท มันก็ ปาไป 3,000 กว่าแล้วนะเราก็คิดว่ามันพอ ครับก็ได้ยืมต้องขอบคุณคุณแม่ถ้าคุณแม่ดู คลิปนี้อยู่นะแม่เพื่อนเลเฟิลนะครับดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับ320 บาทแต่โอนคืนให้เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคกำลังพากันกลับบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีถ่าย MV เพลง จูบลาของปุ้ยเจบีนะครับรอนางเอกกำลังเดินทางมานะครับผมอ่ะฝากอะไรด้วยอนาคตตัวเองด้วยฝากช่องยังไม่มีนะแต่ฝากเพลงด้วย เพลงอะไรนะ
สวัสดีครับฝากเพลงเปล่าไม่มีอะไรด้วยนะครับของผมเองครับ
พิมพ์ว่า
ก็เปล่าไม่มีอะไรครับ
ชื่อนักร้องอ่ะ
ไรเฟิลณัฐพลครับ
โอเคทางช่อง
ทางช่อง JB หลอยซี่มั้งครับ
ไม่ใช่ช่องจ่าบอย
อะไร
ช่องพ่อเป็นชื่อจ่าบอยแล้วช่องการสร้าง
ไม่รู้
YouTube สร้างตัวตนพ่อต้องบอกว่าหนูหัดทำ YouTube คือผมจะไม่บังคับลูกนะให้ลูกขอเองลูกว่าพ่ออยากเรียนอยากทำ YouTube นะ ถึงจะสอนให้แต่ตอนนี้เขาอยู่ช่วงวัยรุ่นเขายังไม่เอาอะไรกับความมั่นคงของตัวเองนะก็ปล่อยไปก่อนแต่ต่อไปก็ให้ดูแลช่องไปสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปก่อนครับผมมาเล่าสู่กันฟังเรื่องความเปิ่นของครอบครัวผม <laughs> โอเคลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ